ยาวิเศษแบบพิเศษ
จบศึกนี้เองว่าใครคือผู้ร้ายข้า
ยาวิเศษแบบพิเศษ
ลองสิว่าใครคือผู้ร้ายข้า จบศึกนี้เอง
ยาวิเศษแบบพิเศษ
ลองสิว่าใครคือผู้ร้าย จบศึกนี้เอง
ยาวิเศษแบบพิเศษ
ลองสิว่าใครคือผู้ร้าย
ยาวิเศษแบบพิเศษ
ศึกนี้เอง ลองสิว่าใครคือผู้ร้าย
ยาวิเศษแบบพิเศษ
จบศึกนี้เอง ลองสิว่าใครคือผู้ร้าย
ยาวิเศษแบบพิเศษ
ลองสิว่าใครคือผู้ร้ายเอง
ยาวิเศษแบบพิเศษ
ลองสิว่าใครคือผู้ร้าย จบศึกนี้เอง
ยาวิเศษแบบพิเศษ
ลองสิว่าใครคือผู้ร้าย
ยาวิเศษแบบพิเศษ
จบศึกนี้เอง ลองสิว่าใครคือผู้ร้าย
ยาวิเศษแบบพิเศษ
จบศึกนี้เอง
ยังไงชนะก็คือชนะ